สวัสดีครับ วันนี้ผมอยู่ที่สวนเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษา อยู่ตรงข้ามเขตบางกอกน้อยนะครับ ที่เป็นสำนักงานเขต ก็อยู่ในพื้นที่ของทางกทมเป็นผู้ดูแลนะฮะ ตอนแรกเนี่ยตั้งใจว่าจะมาเดินเล่นแล้วก็ถ่ายรูปเล่นเฉยๆ ทำไปทำมาก็พบว่าเฮ้ยมันรูปที่ได้ออกมาค่อนข้างจะดีเลย แล้วก็ ข้างในเนี้ยมันมีลักษณะของ เป็นเหมือนสวนจำลองเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ มีพวกพืชพันธุ์ต่างๆให้ดูแล้วก็เป็นร่องสวนอะไรเงี้ยมีการปลูกกงปลูกกล้วย ซึ่งเป็นสิ่งที่ผมเนี่ยอยากจะทำมากหลังจากที่เกษียณไปแล้ว อีกประมาณสักสิบห้าปีเดี๋ยวเจอกันค่อนข้างชอบเลย เพื่อนๆที่แบบอยู่ในโซนนี้นะครับก็ลองเข้ามาดูได้และที่สำคัญในนี้มันมี เป็นช่องทางให้เราสามารถวิ่งได้เนี่ย ระยะทางน่าจะประมาณสัก หกร้อยถึงเจ็ดร้อยเมตรนะครับก็เพียงพอสำหรับการวิ่งสำหรับวันนี้ผมก็ใช้กล้อง Fujifilm เอ็กซ์ ที ไฟว์ ติดด้วย Voigtlander ยี่สิบเจ็ด มิล เอฟ สอง เอามาถ่ายรูปเล่นนะครับ รูปออกมาดีมากๆเลย ผมก็เลยตั้งใจที่จะอัดคลิปอันนี้ให้เพื่อนๆดูกัน สำหรับเซตที่ใช้ในการถ่ายส่วนใหญ่ก็จะตั้งเป็นฟิล์มสี Velvia Shadow เนี่ยลบ ศูนย์จุดห้า ไฮไลท์ลบประมาณ หนึ่งจุดห้า ถึงประมาณ สอง เนื่องจากมันมีสภาพแสงที่เป็นแบบเนี้ย ตอนนี้เวลาประมาณสัก เก้าโมงครึ่งถึง สิบโมงนะครับ แดดก็จะเริ่มแรงแล้ว เพราะนั้นอาจจะต้องลบไฮไลท์หน่อย สี Velvia เนี่ยผมได้มีการปรับเพิ่มเอ่อ color ประมาณสักบวกหนึ่งนะครับ มันก็จะทำให้ได้ภาพที่ค่อนข้างจะจะโอเคเลย อลองดูภาพกันนะครับ เพื่อนๆตอนนี้ผมเพิ่งออกมาจากพิพิธภัณฑ์ รักษาพันธุ์พืชในสวนเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษาแห่งนี้นะครับ ก็ก่อตั้งโดยสมเด็จพระเทพ สิ่งที่ผมเข้าไปเจอข้อมูลด้านในเราเพิ่งรู้มาก็คือ เอ่อคำว่าบางกอกเนี่ยมันมาจากเอ่อหลายที่มาด้วยกันนะครับ ที่มาแรกก็เป็นในเรื่องของเมื่อก่อนเนี่ยเชื่อว่าแถวแถวลุ่มเนี้ยมันมีต้นมะกอกจำนวนมาก มันก็เลยเรียกว่าเป็นเป็นบางมะกอก แล้วก็เพี้ยนมาเป็นบางกอก ก็อีกอีกความเข้าใจหนึ่งก็คือ เออมันมาจากภาษามาลายู มันเขียนว่าเบนกอก นะครับ ซึ่งมันแปลว่า เออเบนน่ะรู้สึกว่าจะแปลว่าเป็นแม่น้ำนะครับ ส่วนกกเนี่ยแปลว่าคดโค้ง ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ซึ่งลักษณะของบางกอกเมื่อก่อนเนี่ยมันจะมีลักษณะของแม่น้ำที่มันคดโค้งซึ่งก็คือแม่น้ำเจ้าพระยานั่นแหละสิ่งที่ผมเพิ่งรู้อีกอย่างหนึ่งก็คือว่า ตรงแม่น้ำเจ้าพระยาตรงตำแหน่งที่เป็นท่าเตียนท่าวังหลังตรงนั้นนะเมื่อก่อนมันไม่มีแม่น้ำเจ้าพระยานะฮะเออแม่น้ำเจ้าพระยาเส้นนั้นนะเกิดจากการขุดขึ้นมานะฮะต่อมามันก็เลยกลายเป็นแม่น้ำเจ้าพระยาสายหลัก ส่วนแม่น้ำเจ้าพระยาเดิมเนี่ยมันก็คือคลองบางกอกน้อยเป็นตอนสมัยอยุธยานะครับก็ เออเนื่องจากมันจะต้องมีการค้าขายกับต่างชาติแล้วก็ในตัวแม่น้ำเนี่ยมันมีลักษณะคดโค้งก็เลยมีการขุดคลองขึ้นมาเลยกลายเป็นแม่น้ำเจ้าพระยาในปัจจุบันนี้ อันนี้คือสิ่งที่เพิ่งรู้เลยครับ จากเหตุที่แม่น้ำเจ้าพระยาเดิมก็คือคลองบางกอกน้อยนะฮะมีลักษณะเป็นความโค้งๆเหมือนคล้ายๆกับกระเพาะมันก็เลยทำให้พื้นที่ตรง เออถ้าเราเรียกเป็นฝั่งธนในปัจจุบันเนี่ยมันจะมีลักษณะของดินที่มันอุดมสมบูรณ์เพราะว่ามันเป็นลุ่มน้ำมาก่อน นะฮะตามชื่อมันนั่นแหละฮะ อันนี้คือสิ่งที่ที่เพิ่งรู้แล้วก็อย่างสมัยก่อนนะนะ ต้นรัตนโกสินทร์เนี่ย มันก็จะมีความโด่งดังนะครับในพื้นที่โซนประมาณนี้บางกอกน้อยแต่แถวนี้บางมดอะไรเงี้ยก็จะสามารถปลูกพวกผลไม้เนี่ยได้เยอะแล้วก็ผลไม้งอกงามดีมันก็จะมี ผลไม้ชื่อดังอยู่เช่นส้มบางมด เอ่อเงาะ บางยี่ขันหรืออะไรสักอย่างนี่แหละเดี๋ยวผมจะขึ้นเป็นอินเสิร์ตให้ดูนะครับ เออเราก็เพิ่งรู้ว่าเอ๊ะเมื่อก่อนกรุงเทพในเขตธนบุรีปัจจุบันเนี่ยมันเป็นพื้นที่อุดมสมบูรณ์นะฮะแล้วก็มันมีการปลูกผลไม้แล้วก็ทำการเกษตรกันด้วยความที่ฝั่งธนอุดมสมบูรณ์ขนาดนี้นะครับก็เลยเป็นเหตุให้ เอ่อมีคงเข้าใจว่าการตั้งศูนย์อนุรักษ์พันธุ์พืชเนี่ยก็เลยมาตั้งอยู่ที่เขตบางกอกน้อยนะครับ อันนี้เพิ่งรู้เหมือนกันความรู้ใหม่มาก ตอนแรกคิดว่าจะมาเดินเล่นถ่ายรูปชิวๆที่ไหนได้ได้คอนเทนต์เฉยเลย ก็สำหรับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมและพบกันใหม่สวัสดีครับ